สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม เริ่มต้นที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องนิดนึงนะครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับนี่ครับ เป็นพระสมเด็จครับผม นี่น่าจะเป็นร้อยปีวัดระฆังนะครับนี่ มีตายางวัดระฆังปั๊มอยู่ด้านหลังนะครับผม นี่ครับผม นี่เป็นหมายเลขหนึ่งครับผม เป็นสมเด็จร้อยปีวัดระฆังครับ นี่ครับเป็นจุดไข่ปลาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขหนึ่งครับผม นี่ครับผมอันนี้หมายเลขหนึ่งครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสองครับผม นี่ครับ นี่เป็นเจดีย์ด้านหลังนะครับนี่ครับ เป็นปั๊มเจดีย์ด้านหลังนะ นี่ครับผมอันนี้ด้านหลังครับผมนี่ครับมีปั๊มเจดีย์อยู่ นี่ครับผม นี่จะเป็นหมายเลขสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสามครับผม นี่ครับ ครับรักเก่าๆเลยครับผมนี่ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นหมายเลขสามนะครับ นี่ครับผม อันนี้หมายเลขสามครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสี่ครับผม อันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายครับผม มีคราบลักคราบทองบางๆครับผมนี่ เนื้อหาเก่าๆครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นหมายเลขสี่ครับผม เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับผม นี่ครับ อันนี้ด้านหลังครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหมายเลขสี่ครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขห้าครับผม นี่ครับ นะครับผม อันนี้เป็นพระสมเด็จหมายเลขห้าครับ นี่ด้านหลังครับผม นี่ครับผม อันนี้ครับหมายเลขห้าครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขหกครับผม อันนี้ เป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตครับผมนี่ครับ ข้างหลังเขาใส่ห่วงเดิมมาด้วยนะครับเนี่ย ข้างหลังออกปีสองห้าหนึ่งเก้าครับผม นะครับ นี่ครับผม สมเด็จพระพุทธจารย์โตครับผม นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขหกครับผม นะครับผม วัดใหม่บางขุนพรหมครับผม นะครับ สสองห้าหนึ่ง เจ็ดครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหมายเลขหกครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ดครับผม อันนี้เหรียญนั่งคุกเข่าหลวงพ่อแดงครับผม วัดเขาบันไดอิฐครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดครับ นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นหมายเลขเจ็ดครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขแปดครับผม อันนี้เป็นเหรียญเซียนแปะลงสีครับผม รุ่นหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับผม เป็นเหรียญเซียนแปะลงสีครับผม นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขแปดนะครับ ชอบใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหน โทรมาจับมาจองกันก่อนได้ครับผม เราค่อยกลับไปดูต่อให้จบคลิปก็ได้ครับผม นี่ครับผม ออกปีหนึ่งเก้าครับผม จังหวัดปทุมธานีครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นหมายเลขแปดครับ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขเก้าครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผม นี่ครับ ออกปีสองห้าศูนย์สามครับ นี่เป็นหมายเลขเก้าครับผม นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้หมายเลขเก้าครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีครับผม วัดสัตหีบครับ อันนี้เป็นหมายเลขสิบนะครับ นี่ครับผม ออกปีพศสองสี่เจ็ดสามครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลขสิบครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่ครับ นี่ด้านหลังเป็นภาษาจีนนะครับผม นี่ครับ เกศทะลุซุ้มครับผมอันนี้ นี่จะเป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับผม ด้านหลังครับ นี่ครับผม อันนี้หมายเลขสิบเอ็ดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขสิบสองครับผม นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นพระปิดตาหมายเลขสิบสองครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสามครับผม เป็นพระสมเด็จเนื้อหาเก่าๆครับผม นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นหมายเลขสิบสามครับ นี่ครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขสิบสี่ครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จ เกศชัยโยครับผม หมายเลขสิบห้าครับผม นี่ครับ นี่ครับ องค์บางๆนะครับ อันนี้ เนี่ยบางๆเลย นี่ครับผม นี่ด้านข้างครับ นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้หมายเลขสิบห้าครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่พานครับผม หมายเลขสิบหกครับผม นี่ครับ มีต่อโค้ดผอพึ่งอยู่ข้างหลังด้วยนะครับนี่ อันนี้เป็นหมายเลขสิบหกนะครับ นี่ครับผม หลวงปู่พานครับ นี่ครับผม อันนี้หมายเลขสิบหกครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเจ็ดครับผม อันนี้เป็นเหรียญหัวเชื่อมหลวงปู่ทิมครับผมนี่ครับ นี่เป็นหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นหมายเลขสิบเจ็ดครับ นี่ครับ ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหมายเลขสิบแปดครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทบครับผม นี่ครับ ออกวัดจันนิมิตรนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อทบครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นหมายเลขสิบแปดนะครับ นี่ครับผมวัดจันนิมิตรครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลขสิบแปดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้าครับผม เป็นพระสมเด็จครับ นี่ครับ ครับผม อันนี้เป็นหมายเลขสิบเก้าครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลขสิบเก้าครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบครับผม พระสมเด็จหมายเลขสุดท้ายของ อี พี นี้ครับผม นี่ครับ เป็นรายการสุดท้ายนะครับ นี่ครับผม นี่ด้านหลังครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบครับผมราคาสามร้อยบาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ